สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามให้กับน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ติดตามวีซ่าของโรสมาแล้วน้องได้มีคำถามใต้คลิปล่าสุดของเราที่โพสต์ไปเนาะก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอ่ะตัวนี้นะคะน้องก็ได้ถามเราเข้ามานะคะ ใต้คลิปที่เราโพสต์ไปล่าสุดนะถ้าถามใต้คลิปที่เราโพสต์ไปล่าสุดยิ่งดี เพราะเราได้เห็นอ่ะคอมเมนต์นะคะเออตรงนี้นะพอเขาถามเราเราเข้ามานะคะเออเราก็รีบตอบเขาไปเนาะอ่ะคำถามของน้องมีอยู่ว่าหนูมาด้วย K one visa และได้ Social Security Card หนึ่งนะคะเขาก็บอกมาเป็น หนึ่ง หนูได้รับ Social Security Card สอง หนูได้รับ Employment Card สาม หนูได้รับ Green Card แล้วต้องทำบัตรอะไรอีกต่อไหมคะ และ ไอ ดี Card Appointment อ่าใช่ไหมคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือเขาได้รับมา สาม อันนะอ่าจะขอแจกแจงตรงนี้ก่อนว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมานะเขาก็ได้อัปเดตแบบฟอร์มในการกรอก Green Card สอง ปี ไม่ต้องไปขอ Social Security คุณสามารถกรอกแบบฟอร์มใน Green Card ขอ Green Card ได้เลยนะคะอ่าแล้วโซเชียลมันจะมาพร้อมกับ Green Card กับใบบัตรทำงานนั่นเอง ตัวนี้นะคะเออมันจะดีหน่อยนะ แต่คนรุ่นรุ่นก่อนจะต้องขอโซเชียลแยกนะอ่าหลังจากที่ได้ green card แล้วก็ค่อยไปออฟฟิศไปขอโซเชียลแยกอย่างนี้นะ หลังจากนั้นคือ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยคืออัปเดตแบบฟอร์มใหม่ สามารถที่จะกรอกขอโซเชียลในแบบฟอร์ม green card ได้เลยนะ แล้วหลังจากสัมภาษณ์คุณก็จะได้รับโซเชียลแล้วก็จะได้รับบัตรทำงาน แล้วก็จะได้รับ green card มาพร้อมกัน สาม ตัวนะน้องเขาได้มา สาม ตัวอ่าเขาก็ถามว่าเขาจะต้องไปขอบัตรอะไรเพิ่มอีกไหมนะเราก็ได้ตอบเขาไปนะคะ คือเห็นเขามาเห็นคอมเมนต์เขาขึ้นมาเนาะประมาณห้า ห้านาทีมั้งคะเออเราก็ได้ตอบเขากลับไปนะว่าให้ไปขอ State ไอ ดี นะอ่าก็เขียนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษให้เขาด้วยเผื่อเขาจะไปให้แฟนเขาดูนะ ใช้แทนบัตรโซเชียลบัตรเขียวอ่ะแล้วก็เขียนว่าเท่ากับบัตรประจำตัวประชาชนไปทำที่ เอ็ม วี ดี Office หรือ เอ็ม วี ดี Express เสาร์อาทิตย์เขาก็เปิดนะอ่ะตัวนี้ในอเมริกาจะไม่ใช้ บัตรโซเชียลบัตรเขียว ให้คนนอกเห็นนอกจากราชการขอดู ตัวนี้เราก็ตอบไป เราจะใช้ State ไอ ดี แทน ก็คือบัตรประชาชนนั่นแหละทุกคนนะถ้าอยู่ในอเมริกาเราจะไม่ใช้บัตรโซเชียลนะเออเรามีเราจะเก็บไว้เป็นอย่างดี รักษาไว้อย่างดีเลยจะไม่ให้ใครเห็น number ของเรานะแม้กระทั่งบัตรเขียวของเรานะคะทุกคนเราต้องเก็บไว้อย่างดี เราต้องหวงแหนของเราไว้อย่างดี แม้กระทั่งผัวนะ ก็จะไม่ให้เขาเห็นนะเออต้องเก็บหวงแหนไว้อย่างดี เพราะว่าบัตรเขียว บัตรโซเชียล ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งผัวไม่ซื่อสัตย์กับเรานะเขาสามารถที่จะเอาบัตรโซเชียลเอาหมายเลขบัตรเขียวของเราหมายเลขบัตรโซเชียลของเราไปกรอกใช้ชื่อเราเสร็จปุ๊บให้เราเป็นหนี้ใช้หนี้แล้วเขาหนีไปทำไงนะเราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แน่นอนล่ะว่าคนไทยอ่ะอ่านภาษาอังกฤษอ่ะถ้าคุณไม่ได้เรียนมาจากโรงเรียนอ่ะ คุณไม่ได้อ่านคล่องเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก จริงปะภาษาอังกฤษบ้านเขาอ่ะเขียนมาแบบกฎหมายเลยแบบสูงๆทั้งนั้นเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นเราต้องหวงแหนของเราไว้ ไปขอที่ เอ็ม วี ดี Office นะคะอ่ะไปขอเขาเดี๋ยวเขาก็จะออกให้คุณเป็นใช้แทนบัตรประชาชนนะหรือวันใดวันหนึ่งคุณมีใบขับขี่รถยนต์ คุณจะไปขอ คุณขับรถยนต์เป็นแล้ว คุณจะไปขอใบขับขี่รถยนต์ คุณก็เอาบัตรนั้นนะคะบัตรที่ไปขอมาอ่า State ไอ ดี ที่คุณไปขอมานะ เอาไปเปลี่ยนเป็น Car License ตัวนี้นะคะอ่าอันเดียวกันนะคะนะถ้าคุณยังไม่มีรถขับหรือยังไม่ได้ใบขับขี่นะคะ คุณก็ใช้แค่บัตร
No.
อ่า State ไอ ดี เฉยๆ แทนบัตรประชาชนนะคะ หลังจากที่คุณได้ขับรถเป็นนะคะ ไปขอใบขับขี่รถยนต์ เขาก็จะเปลี่ยนประเภทให้คุณแค่นั้นเองนะคะ ขอโทษนะคะ ลูกก็กวน ก็ไปขอนะคะ ไปขอจากเจ้าหน้าที่เนาะที่ เอ็ม วี ดี ก็จะมี เอ็ม วี ดี Office แล้วก็ เอ็ม วี ดี Express นะคะ ลูกก็กวนนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วน้องก็ได้ส่งข้อความมาถามอีกเนาะ ก็เลยได้ตอบยืนยันน้องไปนะคะ เออ น้องก็คงจะไป search หานะ แล้วก็คงจะไปทำแล้วแหละนะคะอ่าก็คงจะหาเวลาไปทำเนาะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ลูกกวนเนาะ เพราะว่าลูกไม่ติดพ่อ <laughs> ลูกติดแม่ไปแล้วนะคะทุกคน